สวัสดีครับทุกคน Amir-paplern คนบ้านๆวันนี้ไปไม่ไกลครับ อยู่ที่สะบ้าย้อยนี่เองนะฮะ ทุกคนเคยมาอยู่แล้วนะครับ ว่างๆเราก็มาแวะกินโรตีกันที่นี่จะอร่อยขนาดไหนเนี่ยก็ดูก็แล้วกันนะครับ จริงๆผมเคยทานมาแล้วเมื่อวานนะครับ แต่วันนี้กลับมาใหม่อร่อยครับ บรรยากาศใช้ได้เลยนะครับ มาแพ็คครอบครัวเนี่ยนั่งสบายเลยนะครับ พื้นที่ก็กว้างมีให้เด็กวิ่งเล่นได้สบายเลยครับ โอเค ตามมาครับผม สั่งอาหารและระหว่างรอนะครับ ก็มาดูอ๋ออันนี้เมนูนะครับ เมนู อันนี้ น้ำแข็ง ก็โอเค บริการด้วยตัวเองแน่ๆโอเคครับ บริการด้วยตัวเองมีป้ายบอกอยู่แล้วโอเคเด็กๆก็วิ่งเล่นไป ไม่รู้จักหยุด <laughs> โอเค นี่คือบรรยากาศ ก็ใช้ได้ครับ ใช้ได้ นั่งสบายด้วยนะครับ ผมไม่ได้อะไรจากทางร้านนะครับ ไม่ได้โปรโมทร้านนะครับ เพียงแต่ว่าเรามากินที่นี่นะครับ ก็ Amir-paplern คนบ้านๆก็เลยเก็บมาเล่าสู่กันฟังแค่นั้นเองนะฮะ ก็มีห้องละหมาดด้วยนะครับ โอเค ภรรยาสั่งชาเย็นแน่ๆนะครับ เป็นอะไรที่เขาขาดไม่ได้มาแล้วนะครับ โรตี แล้วก็น้ำแกง โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมขอเวลาทานก่อนนะครับ ต้องทานร้อนๆนะครับ อร่อย
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every time I walk into the room, you know you want what I have, I have. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. Moving in, moving Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back, but you love me like
ดูโรตีเขาครับ นุ่ม นุ่มมากนะครับ
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every time I walk into the room, you know you want what I have, I have. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. Moving in, moving on. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back, but you love me like that. Light bulb goes off in your head. You say I'm a little odd. I love to make a mess. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh. Guess I'm a little unconventional. So call it what you want it. 'Cause when I leave you like that, it's like every time I settle down, I turn around and want what I had. I had. I know that it's a gamble to put your heart in my hands. But if you give me just a little time, I show you something you never had. Never.
ก็ผมว่าที่นี่บรรยากาศก็น่านั่งนะครับสำหรับคนที่มีครอบครัวนะครับ แล้วก็มาทานแล้วก็ชิลๆนะครับ ปล่อยให้เด็กนั่งเล่น จริงๆ บรรยากาศหน้าร้านของเขามีในร้านด้วยนะฮะร้านก็จะเป็น2ชั้น อีกชั้นหนึ่งก็เป็นชั้นบนนะฮะเป็น ชมวิวมีห้องแอร์ด้วย หลังร้านก็จะมีสไตล์สวนนิดๆหน่อยๆ นะครับ ก็นั่งสบายครับให้ครอบครัวนะครับ
I love to make a mess. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh.
โอเค ดูความซนของอาเมดนะสุดท้ายก็ร้อง เอาไม่อยู่นะครับ ก็เลยต้องยื่นโทรศัพท์ให้อย่างนั้นก็เอาอยู่นะฮะก็ได้เวลาแล้วนะครับผม โอเค ขออนุญาตไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ